โอ้พัตเตอร์แบบใหม่เหรอ ฮะ เออ ดีเนาะ ไม่เคยเห็นอะ ดีค่ะทุกคนมาทำ ทำอะไร ใส่ผักใช่ไหม ฮะ ทีรักถ้าสูงไปมันเปลืองดินอะ หนาว อันนี้ที่เจาะ ลมหนาว อะไรฉันก็ถ่ายไว้ดูนะจ๊ะทุกคน <coughs> โอ้ย หนาว กินน้ำนี่ก่อน นี่เดี๋ยวกระจกมันแตกเนี่ย นี่เรากระจกออกนะคะทุกคนมาใส่แอร์เนี่ย เวลาหน้าร้อนมันร้อนมาก แล้วก็จะมี มีป่อง ป่องอารมณ์ออกไปตรงนี้ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาแอร์ติดที่บ้าน ฝั่งโน้นเขาเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เขาขายนะคะ ข้างล่างแบบสนามหญ้าใหญ่มาก อยู่อพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน เพราะว่าไม่ได้ซื้อบ้าน เพราะว่าจะกลับไปอยู่เมืองไทยจ้า ไม่อยากมานั่งจ่ายภาษีนะจ้า ไม่อยากซ่อมบ้านเยอะนางบอก คือให้ดู ถ่ายให้ดู อันนี้ก็มาจากที่ทำงาน โอ๊ย เราออกไปตรงนั้นไปถ่ายไม่ได้ นี่ที่ตัดไม้ ได้แล้วจ้า อันหนึ่งวางดัว มันจะทำเป็นหูถือ หูยก คือเก่งเนาะ ไม่ได้ออกไปช่วยจับอ่ะ แมลงวันไปเข้าบ้าน ผม หนาวเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเดินเล่น park อีกแล้วนะคะ คือดอกนี้หอมมาก มาซื้อยานะคะ เป็นเหมือนแบบตุ่มเริมอะ คือยาทาหอมมากอะ กลิ่นเหมือนสมุนไพรอะ เหมือนวิก ดูดิ เขียวชอุ่ม เขียวขจีนะคะ โอ้ ดอกตั๊กแตนจ้า สวยเนาะ เราถ่ายอาจจะไม่สวยนะ แต่ถ้าใครมาเดินตรงเนี้ย เขียวชอุ่มมาก จากที่เราแบบมองวิวหน้าหนาวแบบมาหลายเดือนอะ โอ้ย ขึ้นเต็มเลยอะตรงนี้ ไม่มีอะไรนะคะ ถ่ายป่าถ่ายสวน <laughs> คือนางบอกไม่ให้เราถ่ายคลิปอะ ก็มาทีไรถ่ายแต่คลิป เฮ้ย นี่ผักอะไรอะ แปลกๆอะ เดี๋ยวต้องร้อนกว่านี้ มันจะมีดอกไม้แบบขึ้นเต็มเลยนะทุกคน ไปดูต้นเชอรี่นะ แมลง ดูต้นเชอรี่นางปลูกไว้ หนาวมาก ปลูกไว้หกปียังไม่ได้กินเลย อุ้ย มันไม่ตายเนาะที่รัก ฮะ อุ้ย ต้นใหญ่มาก อุ้ย ได้ขึ้นแล้วจ้า
Cerise.
พาชมต้นไม้นะคะ เขาว่าเก็บผักนี้ไปดองเนาะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เจออะไรเราก็ถ่ายไว้นะคะทุกคน เพราะว่าจะไปถามเพื่อนๆว่าอันไหนกินได้บ้าง แต่เราไม่กินนะคะ แค่ถ่ายรูปไว้ดู โอ้ยเจอแล้วปีนี้มีนึกว่าไม่ได้ปลูก กอนซ่าจ้า กอนซ่ากอนซ่า มันขึ้นเนาะธรรมชาติ ตรงนั้นเป็นคนจีนอยู่เยอะ ตอนนั้นเรามาเดินเนาะ แบบยังไม่มีดอกไม้ขึ้นเลยอะ เออร้อนนะพอเดินอะ อุ้ยดอกไม้ขึ้นแล้วนะเชลีเนาะ เดินเข้าไปข้างในได้ไหมฮะ เก็บกลับบ้าน แล้วเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้น เนี่ยทำบ้านอย่างเงี้ย ตรงระเบียงเราอะ อุ้ยดอกบ๊อบบี้ขึ้นเต็มเลยอ่ะ เข้าไปได้ไหมเชลีฮะ เข้าไปได้ไหม สวยมากทุกคนดูดิ มีม่วง มีแดง มีเหลือง โอ้ย งดงามอลังการ อลังการ กับผู้ชายอยู่ข้างกาย อันนี้ข้าวไหม มีดอกสีม่วงด้วยอ่ะ ไม่อยากเหยียบ ว่าจะไม่ถ่ายคลิปแบบอดไม่ได้นะ เพราะดอกไม้มันขึ้นสวย ใครมาเจอคลิปเราก็จะเบื่อนะคะ เพราะว่าเป็นแม่บ้านถ่ายคลิปเล่นๆนะคะ คือลูกบอกว่าให้ทำคลิปเล่นๆแม่จะได้ไม่เหงา แต่ว่าแม่ทำเยอะเกินอ่ะ เฮ้ย ผักชีลาวเหรอ คือนางว่าเราถ่ายคลิปดูนางดินะฮะ นั่งถ่ายคลิปให้เพื่อนดู โอ้ดีอะ ดูดิ สบายเนาะ มีนอนอาบแดดมี คือดีอ่ะ ไม่รู้ดอกอะไร ถ่ายถ่ายไว้งั้นแหละ เครื่องบิน เหมือนปวดฉี่อ่ะ วิดอกสวยมากเลยอ่ะ อยู่ใกล้สนามบินนะคะทุกคน เครื่องบินเลยบินมาบ่อย
Il y a des canards aussi. Cool. Euh, je vais leur installer un petit lac là bientôt. Ah, vous voyez mon petit canard là-bas là?
ว้าว
Magnifique.
มีเป็ด
Euh, les deux et deux, hein. C'est des couples.
เฮ้ยดีอ่ะ
Hein.
ดีอ่ะดูดิ
Euh, les canetons viendront après. Hein.
เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆ
Je vais leur mettre une petite mare, là, une mare à canard. Cool.
เดินไปใกล้ๆ สี่คนอ่ะ ไอ้สี่คู่ ไอ้สองคู่ เนาะ
Mmh.
เอ้า มันต้องเล่นน้ำไม่ใช่เหรอเธอ มันร้องแบบไหนฝรั่ง โอ้มันมีน้ำนี่ตรงนู้นน่ะเชลีเดินไปอาโกเต้ เดินไปอาโกเต้ดู
Hmm
เดินไปอาโกเต้ดู
Like, ไป à côté que Paris.
เหรอ เครื่องบินจะบินมาตลอด ดูเราไล่มันอะ เหมือนใน TikTok ทำไง มีสามตัวเดิน อุ้ยมีน้ำ ปลูกข้าว ทำเหมือนกาแฟมีนาเอ้ย <laughs> ทำเหมือนร้านกาแฟเนาะเนี่ยถ้าอุ้ยถ้าสมมติเขาเอาให้ให้เราเอาของมาขายตรงนี้เนาะ คือดีแหละ เนี่ย อ๋อนั่นนะ ทุกคนอ๋อมันมีน้ำตรงนี้ ไปแล้ว มันกำลังนั่งชมวิวอ๋อมีตะข่ายด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเขาทำตะข่ายที่เรามาถ่ายตอนนั้นน่ะน้ำยังไม่มา มันไปไหนแล้วอะ เฮ้ย นี่ เย็นนะ เหมือนทุ่งนาข้าวเลยอะ ดูดิทุกคน อันนี้เหมือนดอกอะไรอะ เข้าไปดูสิ มันกำลังขึ้น ต้นชนี ต้นอะไร มันขึ้นแล้วเนาะ เราเคยถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่ตรงนี้มันแห้งแล้งเลยนะจนมันขึ้น ขึ้นหญ้าขึ้นดอกขึ้นต้นไม้เขียวๆอะเชิญมันต้นอะไรฮะ ฮะ ดอนโนเหรอ เขาปลูกอะไรเนาะ รั้วไฟหรือเปล่าเนี่ย มันจะมีเขียนบอกนะเชอรี่ ระวังนะมันเขียนบอกมันเป็นรั้วไฟหรือเปล่าลวดไฟอ่ะ เครื่องบินบินต่ำมากทุกคน เก็บได้อะไร เฮ้ย หินแปลก ฟังเสียงธรรมชาติทุกคน กลับบ้านเลยไหม เนาะ ปวดฉี่ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก กินน้ำชากินกาแฟแล้วมาเดินอย่างเงี้ย นี่ไอเนี้ยมันจะปลิวเหรอเต็มเลยนะเนี่ย โดนแสบนะ คัน โอ๊ย นางไม่รอ โอ๊ย โอ๊ย คือลูกนางเล่นอยู่ข้างบนน่ะ ทุกคนดูดิเพียบเลยอะ คือรั้วบ้านฝรั่ง ดูดิ โอ้ย คนดูผึ้งดิเต็มเลยอะ ดอกมันหอมไหม กระดอกไม้หอม กำลังออกดอกนะคะทุกคนต้นนี้ คนสิบเจ็ดยูโรนะคะยานี้ ทาจมูก มันจะเป็นตุ่มเหมือนตุ่มเริมนะ อันนี้ยาแก้หวัดดีมากเลย ไม่ดีหรอกเพราะว่าไม่อยากเป็น นี่นะคะทุกคน เขาบอกว่าธรรมชาติดูดิแปดยูโรเก้าสิบ คือกลิ่นมันเหมือนแบบ ยูคาลิปอะ